สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีและสวัสดีทุกๆท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการ นะครับ ครับวันนี้เจอกันเช่นเคยกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับเกจิแห่งเมืองขอนแก่น วิชาเสือหัวขาดนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันเช่นเคยนะครับหลังจากที่ ไม่เจอกันนานนะครับไม่เจอกันนานนะครับหายไปหลายอาทิตย์นะครับพอสมควรนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมี ปีใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะครับบางท่านก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับกลับภูมิลำเนานะครับ วันนี้ก็ มีพระเครื่องนะครับพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับมาให้ทุกท่านนะครับได้ รับชมกันเช่นเคยนะครับรับชมกันเช่นเคย นะครับ สำหรับคนที่ถามเรื่องมีดเนาะนะครับมีดเหลืออยู่นะครับมีดหมอนะครับของหลวงพ่อนะครับที่ท่านเสกนะครับก็ยังเหลือนะครับแล้วก็ เหรียญนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับพอมีอยู่นะครับให้ทุกท่านได้เล่นกัน นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญนะครับรุ่นเก่านะครับ มาให้ทุกท่านได้เล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ เสียยังเหลือนะครับเสียขามนะครับเหลืออยู่นะครับ3ตนนะครับนี่นะครับเหลืออยู่3ตนนะครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับบอกแล้วว่าช่วงจะปีใหม่นะครับพระเครื่องนะครับเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเริ่มถามหานะครับกันเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยนะครับจะมีทั้งลูกศิษย์ลูกหาเข้ามากราบหลวงพ่อนะครับที่วัดเยอะ นะครับฉะนั้นก็ พระเครื่องเนี่ยนะครับที่วัดก็จะเตรียมไว้นะครับให้ได้เช่าหากันนะครับราคาก็เริ่มจะขยับไปอีกแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ปู่เจ้านะครับปู่เจ้านะครับนี่นะครับล่าสุดนะครับนี่เหลืออยู่นะครับเหรียญปู่เจ้าเนาะนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญปู่เจ้านะครับเหรียญ สวยๆเนื้อปอกนะครับหรือว่าจะเป็น นี่นะครับ ชุดนี้ก็เหลือนะครับเสือเฒ่านอนกิน นะครับก็ยังพอมีนะครับให้เล่นให้เช่าหากันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญนี่นะครับ สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังนี่ ยันนี่เหมือน พญาเถาะเลยนะครับ สวยมากนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ช่วงนี้มีราคาให้พิเศษนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นี่นะครับ พุทธปาฏิหาริย์นะครับ เหลือ2เหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งเลี่ยมแล้วกับเหรียญหนึ่งที่ยังไม่เลี่ยม ตัวนี้เป็นหลังยัน นะครับ นี่นะครับ พุทธปาฏิหาริย์หลังยัน นะครับ ด้านหลังนี่นะครับ มีเกศานะครับ หลวงพ่อด้านหน้ามีจีวร นะครับ ครบเครื่องในเหรียญเดียวนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องในเหรียญเดียว นะครับสำหรับพระผงหลวงพ่อไฉน นะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่าอันไหนที่มีรูปหน้าท่านเนี่ยนะครับ ให้เก็บเลยนะครับ ให้เก็บนะครับ เหรียญที่มีรูปท่านเนี่ย นะครับ เก็บได้ให้รีบเก็บ นะครับ บอกว่าเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับ เหรียญนี้มี option นะครับเลี่ยมแล้วนะครับ มี option ให้ทุกอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญที่มีรูปท่านเนี่ยนะครับ เป็นหน้าท่านนี่นะครับ หลวงพ่อ นะครับ ให้รีบเก็บนะครับ เก็บได้ก็ ให้รีบเช่าหากันนะครับหรือว่าจะเป็นเสื้อเกราะบ้านฝางนะครับ เหลือองค์เดียวสุดท้าย นะครับ เสื้อเกราะบ้านฝางองค์เดียวสุดท้ายพร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อ ทองแดงนะครับ เสื้อเกราะบ้านฝาง นะครับ หรือว่าอยากได้ ห้าพยัคฆ์นะครับ นี่นะครับห้าพยัคฆ์กำลังสวย นะครับ พอเลี่ยมเก็บผิวเนี่ยจะสวยนะครับ ทองแดงนะครับกำลัง ผิวกำลังสวยมากเหรียญจริงเนี่ยนะครับ สวยนะครับ จะออกว่าจะเห็นว่าจะเริ่มเป็นลุ้งแล้ว นะครับ เพราะว่าดูในกล้องอ่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูของจริงเนี่ยนะครับเหรียญกำลังสวย นะครับ ทองแดงนี่นะครับ มีเสน่ห์จริงๆนะครับเหรียญทองแดงเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สร้างเจดีย์ นะครับกระไหลทองนะครับกระไหลทองนะครับ เลข206นี่นะครับตอกโค้ด9นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกระไหลทอง นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สภาพเหรียญ นะครับ 90% นะครับ 90% นะครับ 90% นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าสวยสดงดงามนะครับ เหรียญ นี้นะครับจัดสร้างนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2555 นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2555 นะครับ จัดสร้างเมื่อวันที่5นะครับ วันที่ 5 เดือน 5 ปี 55 นะครับ เหรียญนี่นะครับ จัดสร้างเมื่อวันที่ 5 เดือน 5 นะครับ ปี 55 นะครับ ตรงกับเลข 5 หมดเลยนะครับ เหรียญนี้มีรอยจารนะครับ นี่นะครับ จารเต็มนะครับ บอกเลยว่าจารเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ รอยจารไม่ใช่ใหม่ๆนะครับ รอยจารหลวงพ่อพระเดชพระคุณเนี่ยจารไว้นานแล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้อ่ะให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับ จารทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ผิวสวยนะครับ เหรียญจริงผิวสวยนะครับ นี่นะครับ รอยจารสวยมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ จารเต็มขนาดนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ท่านไหนที่พอมีกำลังทุนทรัพย์เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าเอาไปเลี่ยมทองนี่จะสวยมากนะครับ เอาไปเลี่ยมทองนะครับ ไม่งั้นก็เลี่ยมขอบเป็นสีทอง สีเหลืองอ่ะ สีทองนะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำ เลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ไปเน้นในการเลี่ยมเนี่ยเป็นสีทองนะครับ เป็นเน้นเลี่ยมเป็นสีนี้นะครับ จะสวยแล้วก็เก็บกรอบนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเลี่ยมเนี่ยนะครับ แจ้งมาได้นะครับ ผมจะไปให้ช่างเลี่ยมเก็บกรอบให้นะครับ สวยๆนะครับ แต่ค่าเลี่ยมเก็บกรอบก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกนะครับ หายากแล้วนะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับ หายากนะครับ หายากมากนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อกระไหลทองรุ่นแรกตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเหรียญหนองแกเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาไป 1,500 1,600 ตอนนี้ 2,000 กว่านะครับ เฉพาะเนื้อทองแดงหนองแกนะครับ ราคา 2,000 กว่านะครับ ตอนนี้ทีนี้เป็นรุ่นแรกขอนแก่นนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกระไหลทองโค้ด 9นะครับ นี่นะครับ โค้ดมงคลเลขมงคลนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ของแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่สังฆาฏิเนี่ยจะมีเลข 9 บนสังฆาฏิจะไปตีโค้ดชอชิงอีกนะครับ แล้วยิ่งจารขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองด้วยสวยมากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีเหรียญเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ทันก็ทันนะครับ วันนี้นะครับ มีมาให้นะครับ 1 เหรียญนะครับ แล้วก็พร้อมรอยจารขนาดนี้นะครับ ไม่ธรรมดาเนาะนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ